สวัสดีครับ ผมอาจารย์สารัช เฮงใต้นะครับหัวหน้าแผนกช่างไฟฟ้ากำลังครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับผลงานวิจัยนะครับ การพัฒนาผลการเรียนรู้ทางด้านการเรียนนะครับ เรื่องการปฏิบัติงานติดตั้งเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วนนะครับ ชนิดติดผนังครับ โดยใช้ชุดฝึกการปฏิบัติการการติดตั้ง เครื่องปรับอากาศนะครับ ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สองนะครับแผนกช่างไฟฟ้ากำลังวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีนะครับ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ครับผม กรอบแนวคิดนะครับในการพัฒนาบทเรียนนะครับ ตัวแปรต้นนะครับก็คือการจัดการเรียนรู้โดยใช้ชุดฝึกปฏิบัติการนะครับ การติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะครับ ตัวแปรตามนะครับก็คือผลการเรียนรู้ทางด้านการเรียนรู้นะที่สูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือรูปตัวอย่างนะครับ ชุดฝึกนะครับก็เป็น ชุดปรับอากาศนะครับ แบบแยกส่วนนะครับ ประชากรนะครับและกลุ่มตัวอย่างนะครับ ตัวประชากรนะครับในการวิจัยครั้งนี้นะครับก็คือนักเรียนระดับชั้นปวชสองนะครับแผนกช่างไฟฟ้ากำลังวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีนะครับซึ่งกำลังเรียนอยู่ในรายวิชาเครื่องปรับอากาศนะครับในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจำนวน หนึ่งร้อยสิบ คนนะครับ กลุ่มตัวอย่างนะครับของการวิจัยในครั้งนี้ก็คือนักเรียนระดับชั้นปวชสองนะครับแผนกช่างไฟฟ้ากำลังนะครับเรายกตัวอย่างมาคือห้อง อี พี สองทับสอง นะครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีนะครับซึ่งกำลังเรียนในรายวิชาเครื่องปรับอากาศภาคเรียนที่สองนะครับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนนะครับจำนวนนักศึกษาในห้อง อี พี สองทับสอง นะครับมีจำนวน สามสิบสี่ คนนะครับได้มาจากการสุ่มแบบเจาะจงนะครับโดยการเลือกนักเรียนกลุ่มเก่งกลุ่มกลางกลุ่มอ่อนนะครับเพื่อให้เกิดความเหมาะสมในการวิจัยในครั้งนี้นะครับ ตารางนะครับผลวิเคราะห์ข้อมูลนะครับตารางที่สองนะครับ จากตารางนะครับพบว่าการเปรียบเทียบผลนะครับ ผลสัมฤทธิ์นะครับทางด้านการเรียนเรื่องการปฏิบัติงานนะครับ การติดตั้งเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วนนะครับชนิดแบบติดผนังนะครับของนักเรียนระดับชั้นปวชสองนะครับ แผนกช่างไฟฟ้ากำลังนะครับห้อง อี พี สองทับสองนะครับวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีนะครับมีคะแนนเฉลี่ยก่อนเรียนเท่ากับ เจ็ดจุดหกสอง นะครับและคะแนนเฉลี่ยหลังเรียนเท่ากับ สิบสองจุดสี่หนึ่ง นะครับแสดงว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์นะครับทางการเรียน เรื่องการปฏิบัติงานติดตั้งเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วนชนิดติดผนังนะครับโดยใช้ชุดฝึกปฏิบัติการการติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะครับนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางด้านการเรียนหลังเรียนนะครับสูงกว่าก่อนเรียน อย่างมีนัยสำคัญนะครับทางสถิติที่ระดับ จุดศูนย์ห้า นะครับสอดคล้องตามสมมติฐานข้อที่หนึ่งครับผม ครับ ตารางผลวิเคราะห์ข้อมูลนะครับตารางที่สามนะครับ จากตารางนะครับผลวิเคราะห์ข้อมูลนะครับประเมินความพึงพอใจนะครับเมื่อพิจารณานะครับในรายละเอียดแล้วนะครับพบว่านักเรียนมีความพึงพอใจพึงมีความพึงพอใจนะครับอยู่ในระดับมากที่สุดทุกด้านนะครับและมีค่าเฉลี่ยมากที่สุดจำนวนสามรายการนะครับได้แก่นำไปสาธิตนะครับและฝึกปฏิบัติการต่อวงจรได้ตามวัตถุประสงค์นะครับรองลงมาคือความเร้าใจนะครับความสนใจนะครับ ให้เกิดการใฝ่รู้นะครับในเรื่องราวที่ต้องการศึกษานะครับและฝึกการวิเคราะห์ออกแบบ ระเบียบวิธีคิดแบบวิทยาศาสตร์นะครับตามลำดับนะครับ สรุปผลการวิจัยนะครับจากผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องการปฏิบัติงานการติดตั้งเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วนนะครับชนิดแบบติดผนังนะครับโดยใช้ชุดฝึกปฏิบัติการการติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะครับของนักศึกษานะครับชั้นปวชปีที่สองนะครับแผนกช่างไฟฟ้ากำลังห้อง อี พี สองทับสอง วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีนะครับสามารถสรุปได้ดังนี้ครับผมหนึ่ง ผลการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางด้านการเรียนนะครับเรื่องการปฏิบัติงานติดตั้งเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วนนะครับชนิดติดผนังนะครับของนักเรียนนะครับชั้นปวชปีที่สองนะครับแผนกช่างไฟฟ้ากำลังห้อง อี พี สองสอง วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีนะครับโดยใช้ชุดฝึกปฏิบัติการการติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะครับ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางด้านการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนนะครับ อย่างมีนัยสำคัญนะครับสถิติที่ระดับ จุดศูนย์ห้า นะครับสองผลการศึกษาความพึงพอใจนะครับของ นักเรียนระดับชั้นปวชสองนะครับแผนกช่างไฟฟ้ากำลังห้อง อี พี สองสองนะครับวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีนะครับต่อการจัดการเรียนรู้นะครับโดยมีชุดฝึกปฏิบัติการการติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะครับนักเรียนมีความพึงพอใจในภาพรวมอยู่ในระดับที่มากที่สุดครับผม ครับข้อเสนอแนะนะครับข้อเสนอแนะในการทำวิจัยในครั้งนี้นะครับ หนึ่งครูผู้สอนต้องกระตุ้นนะครับให้นักเรียนทุกคนมีความพร้อมที่จะ เรียนนะครับ พร้อมที่จะลงมือปฏิบัติด้วยตนเองนะครับตลอดจนฝึกฝนให้นักเรียนนำงาน ทำงานเป็นหมู่คณะนะครับกล้าแสดงความคิดเห็นยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับครูผู้สอนนะครับฝึกฝนเป็นประจำเพื่อให้เกิดความคุ้นเคยนะครับเมื่อครูผู้สอนนะครับสามารถสร้างสิ่งเหล่านี้ได้แล้วนะครับย่อมสามารถนำพานักเรียนทั้งหลายนะครับสู่กระบวนการเรียนรู้ที่เป็นไปตามเป็นไปตามเป้าหมายนะครับ สองนะครับครูผู้สอนต้องสร้างองค์ความรู้จากการทำกิจกรรม ร่วมร่วมกันนะครับเน้นความแตกต่างระหว่างบุคคลซึ่งต้องอาศัยการคิดวิเคราะห์ การจับใจความสำคัญของเนื้อหาและสรุปเนื้อหาเป็นการแสดงความเข้าใจในเนื้อหาอย่างถูกต้องชัดเจนดังนั้นครูผู้สอนต้องตรวจผลงานนะครับและเสนอแนะให้ข้อคิดกับนักเรียนอย่างใกล้ชิดนะครับ ค้นหาจุดเด่นความเหมาะสม ของหลักการแนวคิดทฤษฎีที่สอดคล้องและวิธี การแก้ปัญหาให้สอดคล้องกับตัวแปรตามนะครับหรือปัญหาที่จะแก้ต่อไปนะครับ สาม การจัดผู้เรียนควรมีการเข้ากลุ่มคละความสามารถนะครับควรให้เป็นไปตามความต้องการของผู้เรียนนะครับโดยครูผู้สอนนะครับควรมีเทคนิคที่เหมาะสมเพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่าง มีความสุขในการเรียนมากขึ้นนะครับ ครับวันนี้ผมอาจารย์สารัช เฮงใต้นะครับก็ขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ